No, I'm not a writer.
Okay.
ในโลกของภาพยนตร์ พระเอกผู้ตามไล่ล่าเหล่าฆาตกรและคนเลว พระเอกเรื่องนั้นๆก็จะถูกเรียกว่าฮีโร่ แต่ในชีวิตจริงมีผู้ชายคนหนึ่ง เขาเป็นฆาตกรที่ฆ่าแต่เหล่าฆาตกรและคนชั่ว คุณฟังเรื่องของเขาก่อน แล้วคุณลองตัดสินสิว่า เขานั้นเป็นคนดีหรือคนชั่วกันแน่ Pedro Rodrigues เกิดในปีค.ศ. 1954 ที่ประเทศบราซิล พ่อชอบซ้อมแม่เป็นประจำไม่เว้นแม้แต่ขณะที่แม่ของเขากำลังตั้งท้องเขาอยู่ ทำให้เมื่อเขาเกิดมาเขามีความผิดปกติที่กะโหลกศีรษะ เมื่อโตขึ้นสภาพสังคมและสิ่งแวดล้อมทำให้เขาเสพยาและใช้ความรุนแรง เมื่ออายุ 13 เขาเกือบพลั้งมือฆ่าลูกพี่ลูกน้องของตัวเอง เพราะถูกทำให้โกรธจัด แต่ลูกพี่ลูกน้องคนนั้นก็ถือว่ายังโชคดีที่ไม่ได้กลายเป็นเหยื่อคนแรกของเขา เขาได้ลงมือฆ่าคนครั้งแรกในปีต่อมาเมื่อมีอายุได้เพียง 14 ปี เหยื่อรายแรกของเขาเป็นรองนายกเทศมนตรี พ่อของเขาที่ทำงานเป็นยามอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ได้ถูกรองนายกเทศมนตรีคนนี้ไล่ออกจากงาน ด้วยข้อหาขโมยอาหารของโรงเรียน เปโดไม่พอใจจึงได้ใช้ปืนลูกซอง ยิงรองนายกเทศมนตรีจนเสียชีวิต เรื่องไม่จบแค่นั้น เพราะเขาก็ยังคงไปไล่ล่ายามอีกคนหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ขโมยอาหารตัวจริงมาลงโทษ เมื่อพบยามผู้นั้น เขาจัดการฆ่ายามคนนั้นจนถึงแก่ความตาย เป็นศพที่สอง หลังก่อเหตุยิงสองศพแล้วเด็กหนุ่มที่มีอายุเพียง 14 ก็หนีการจับกุมไปอยู่ที่เมืองอื่น และเขาก็ได้ไปอาศัยอยู่ที่เซาเปาโล ที่นั่นเขาได้พบรักกับผู้หญิงคนหนึ่งมีชื่อว่ามาเรีย และได้ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกัน ขณะที่แฟนสาวของเขากำลังตั้งท้อง กลับถูกสมุนแก๊งมาเฟียท้องถิ่นฆ่าตาย ซึ่งเรื่องนี้เองที่ทำให้เขาเกิดบ้าคลั่งขึ้นมา เขาได้ออกตามล่าหาคนที่ลงมือฆ่าแฟนของเขา เพื่อแก้แค้นอย่างสาสม เขาได้จับสมาชิกแก๊งมากมายมาทรมานและฆ่าทิ้งอย่างโหดเหี้ยม และยังตามไปแก้แค้นหัวหน้าแก๊ง โดยบุกไปที่งานเลี้ยงแต่งงานที่หัวหน้าแก๊งได้ไปปรากฏตัว เขาฆ่าหัวหน้าแก๊งตายพร้อมกับลูกน้องอีก 7 คน และงานนั้นมีผู้บาดเจ็บสาหัสถึง 16 คน ซึ่งในขณะนั้นเขามีอายุที่ไม่ถึง 18 ปีด้วยซ้ำ และเหยื่อรายที่เป็นที่กล่าวขวัญมากที่สุดก็คือ พ่อของเขาเอง เมื่อเปโดได้รู้ข่าวว่าแม่ของเขาถูกฆ่าตาย เขาเสียใจมาก แต่ที่ทำให้เขาเสียใจมากที่สุดก็คือเมื่อรู้ว่า คนที่ฆ่าแม่ของเขานั้นคือพ่อแท้ๆของเขาเอง เปโดได้วางแผนเดินทางไปเยี่ยมพ่อในคุก เขาได้แอบพกมีดไปด้วย ซึ่งในขณะที่เยี่ยมพ่อของเขานั้น เขาได้อาศัยจังหวะเข้าแทงพ่อของตัวเอง 22 แผล จากนั้นก็คว้านอกของพ่อ แล้วก็เอาหัวใจของพ่อออกมาเคี้ยวอย่างสะใจ และนั่นเป็นเหตุให้เขาถูกจับกุมในปีค.ศ. 1973 และถูกส่งตัวไปจำคุกที่เรือนจำ ในขณะที่เขาถูกเคลื่อนเพื่อไปในเรือนจำ เขาได้นั่งรถตำรวจร่วมกับอาชญากรอีก2 คน ผู้ต้องหาคดีฆ่าข่มขืนมาแล้วหลายราย และเมื่อถึงที่หมาย เจ้าหน้าที่เปิดประตูรถ เจ้าหน้าที่ก็ต้องผงะกับภาพที่เห็น เพราะว่าผู้ต้องหาคดีฆ่าข่มขืนเหล่านั้น กลับถูกเปโดรฆ่าตายไปซะแล้ว แม้แต่เมื่อเขาได้เข้าไปอยู่ในเรือนจำแล้ว การฆาตกรรมเหล่าฆาตกรของเขาก็ไม่ได้หยุดลง เขาได้ลงมือฆ่านักโทษในเรือนจำเรื่อยๆ บางคนถูกฆ่าและยังถูกชำแหละร่างเป็นชิ้นๆอีกด้วย ตลอดเวลาที่อยู่ในคุกนั้น เปโดรมีเรื่องกับคนข้างในตลอดเวลา มีอยู่ครั้งหนึ่งเขาเคยถูกนักโทษ5 คนเข้ามารุมทำร้าย แต่เปโดรก็จัดการฆ่าไป3 คน อีก2 คนบาดเจ็บสาหัส นอกจากนี้เขายังเคยฆ่านักโทษที่นอนเตียงคู่กับเขา โดยสาเหตุว่านักโทษคนนั้นกรนดังเกินไป ในความเป็นจริงแล้วเขาถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา400 ปี แต่ตามกฎหมายบราซิลนั้นโทษจำคุกสูงสุดคือ 30 ปี และเขาก็ได้รับการปล่อยตัวเมื่อปี 2007 เมื่อออกจากคุกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับผู้หญิงที่เขาได้เขียนจดหมายรักติดต่อหากันในขณะที่เขายังอยู่ในคุก ซึ่งแฟนของเขาก็เคยเป็นคนคุกเหมือนกัน สรุประยะเวลาที่เขาอยู่ในคุกนั้น เขาฆ่านักโทษไปไม่น้อยกว่า 47 คน และหากรวมคนนอกคุกด้วย จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่า เขาฆ่าหันศพคนมาแล้วมากกว่า 71 คน แต่ตัวของเปโดรเองกล่าวอ้างว่า จริงๆ แล้วเขาฆ่าคนไปไม่ต่ำกว่า 100 คนเลยทีเดียว เปโดรเคยให้สัมภาษณ์ว่า เขารู้สึกมีความสุขที่ได้ฆ่าอาชญากรทั้งหลาย ถึงแม้ว่าเขาจะฆ่าคนมาเยอะ แต่เขาไม่เคยฆ่าผู้บริสุทธิ์เลย เหยื่อนั้นมีแต่อาชญากรและคนเลวๆทั้งสิ้น หลายคนจึงไม่ได้เกลียดเขามากมาย หลายคนยังยกย่องเขาเสียด้วยซ้ำ ในขณะที่บางคนบอกว่า ฆ่าก็คือฆ่า ไม่ว่าฆ่าคนดีหรือคนเลว ก็ไม่อาจเรียกว่าคนดีได้ แล้วผู้ชมล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไร กับฆาตกรผู้ฆ่าฆาตกรผู้นี้